ครับสวัสดีครับมื้อนี้มาเลาะเบิ่งอ้อยครับ อ้อยอยู่หน้าห้วย ใส่ปุ๋ยกบแล้ว สามมื้อผ่านไปฝนตก อ้อยก็ ธรรมดาก็บ่ถือว่างามปานใด ก็บ่ถือว่าขี้ร้ายปานใดดอก แต่ว่ามันแห้งแล้งมันแล้งตายแล้งบ่อ้อยบ่ทันงามปานใด มันแห้ง หม้องนี้บ่งามจักปีดอกปลูกยามใดก็ได้ แต่ว่าช่วงกลางๆมันงามดีอยู่ นี่แหละครับอ้อยไร่โยธชัยครับ <coughs> งามอยู่หม้องกลางๆนี่ถือว่าสุดยอดแล้ว โอ้งามงามงาม ฮ้อนหม้องนี้ถือว่าถือว่าเกินคาดแล้วตัวนี้ นี่แหละครับอ้อยใส่ปุ๋ยแล้วช่วงกับฝนมาพอดีใส่ปุ๋ยก่อนฝนดิ ได้ข่าวว่าพายุสิมาใส่ปุ๋ยเลย ครับอ้อยไร่โยธชัยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แปลงนี้ต้องประมาณร้อยตันนี่ล่ะ นี่ล่ะ โอ้ น้ำไหมพอดีจังคักวะ โอ้ถ่วมมัน ถ่วมหอนมัน มองนี่ โอ้สุดยอดสุดยอด นี่ครับอ้อยไร่โยธชัย ตะกี้เป็นไฮหน้ามองนี่ ม่างปูอ้อยเลยล่มพร้อมบัดนี้แม่งนี่ อย่าจื้อ ขี้ตมวะ <laughs> โอ้สุดยอดครับสุดยอด ล้างตีนก่อน นี่นะครับ มาบ้านบ่มีหยังหาเลาะตาอ้อย คนมักไห้มักหน้ามักอ้อยอีหลี จังได้จังมักมาเฮ็ดอ้อย ความลำบากหลายครับ เนี่ยครับ เกินเกินเกิน แปลงนี้ร้อยตัน ใส่ปุ๋ยได้จังหวะกับฝนมา ขึ้นครับ พูนคุณนายถ่ายอยู่รถพุ่น ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับ ไร่อ้อยโยธชัยพืชผล บ่มีหยัง มีแต่พามาเบิ่งปลาอ้อยปลาแอก งาม งามเกินคาด พู้น พู้น ผู้ลางคนถ่าอยู่รถ เพิ่นว่าเพิ่นร้อน เพิ่นบ่มักความลำบาก รถสตาร์ทอยู่ครับ ใช้ได้เลยใช้ได้เลยอ้อยแปลงนี้ ถึงฮ้อนยามตัดคือสิคักอยู่ว่ะ ลูกน้องใส่ปุ๋ยกบช่วง สองสามมื้อว่างหั้น ถูกใจคัก ฝนตกใส่อ้อย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ กันเอาไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ